เพื่อนๆ คะ Setpoint เขาเอารถไฟฟ้าที่ทั้งหล่อทั้งแรงมา Review กันแบบเจาะลึกจุใจ ตามดูกันจนจบเลยนะ
Porsche Taycan รู้งี้ซื้อนานแล้ว วันนี้หวานหวานยิ้มไม่หุบเลยนะคะ เพราะว่าอยู่กับรถไฟฟ้าที่หวานบอกเลยว่าหวานชอบแล้วก็ love มาก ๆ เพราะเขาขับดีมากแล้วก็สวยจนเหลียวหลังค่ะ นั่นก็คือ Porsche Taycan โฟร์ เอส นะคะ เดี๋ยวเล่าประวัติคร่าวๆของเขาให้ฟังก่อน จะบอกว่า Taycan เนี่ยเป็นรถต้นแบบนะคะที่ Porsche เขาคิดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ตั้งชื่อว่า Mission E ในตอนนั้นที่ออกมาเป็นแค่รูปแล้วก็รถคอนเซปต์เนี่ยนะคะทำให้สะเทือนไปทั้งวงการเลยค่ะว่าแบบโอ้โห มันสวยขนาดนี้จะทำได้จริงหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าใช้เวลาในการผลิตเนี่ยก็สักประมาณ สามถึงห้า ปีส่วนมากเวลาออกรถคอนเซปต์มานะ ซึ่งตอนนั้นก็ทุกคนก็แบบจะยังไงจะยังไงจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง จนกระทั่งปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ภาพยนตร์การ์ตูนเรื่อง Playmobil The Movie ตัวละครหลักนะคะที่ชื่อว่า Lex Dasher เนี่ยได้ขับรถ Porsche Mission E ซึ่งตอนนั้นโอ้โหแบบใกล้และใกล้แล้วต้องได้เห็นตัวจริงแล้วแน่เลย แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เปิดตัวเรียบร้อยสำหรับ Porsche Taycan โอ้ตอนนั้นนี่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนไปทั้งวงการรถยนต์ปกติแล้วก็รถไฟฟ้าเลย เพราะถือว่าเป็นเจ้าพ่อรถสปอร์ตอะมาทำไฟฟ้าล้วนแบบนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าคือฮาสุดๆ และในปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม ถึงจะผ่านมาประมาณ สาม ปีแล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นรถไฟฟ้าสุดฮอตที่หลายคนเนี่ยยังแบบเป็นที่ต้องการหรือเป็นรถในฝันของใครหลายคนเลย เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่ามีดีอะไรวันนี้ตามหวานๆมาเลยค่ะ
ดีไซน์ภายนอกของ Taycan ยังคงมี ดี เอ็น เอ ของ Porsche อยู่เต็มรูปแบบค่ะ มุมมองด้านหน้าที่กว้างและแบนราบ โป่งซุ้มล้อที่โค้งมน และแนวหลังคาเทลาดลงจรดด้านท้าย มี Dynamic Flyline ที่ดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้ารูปทรงเป็นเอกลักษณ์ แผงไฟท้ายเป็นเส้นยาวราวกับยานอวกาศ ทำให้รถคันนี้โดดเด่นเวลาอยู่บนท้องถนนจริงๆค่ะ
เพื่อนๆคะอยากจะบอกว่าหวานชอบหน้าจอของเขามากเลยนะ นอกจากที่จะมีขนาดใหญ่ถึง สิบหกจุดแปด นิ้วแล้วเนี่ย ดีไซน์ค่ะ คือเขาโค้งเข้าไปรับกับคอนโซลนะ สวยงามมากๆ คือมองไปแล้วมันแบบดูสุนทรีเหมือนเป็นงานอาร์ตเลยนะคะ รวมถึงขนาดของเขาแล้วก็การแสดงผลที่ดูง่ายมากๆเลย อย่างบริเวณด้านข้างเนี่ยมันก็จะมีปุ่มที่เป็นทัชสกรีนทุกคน อย่างอันนี้ก็ปรับโช้คแข็งขึ้นได้ หรือว่าตัวนี้ที่เป็นลิฟต์ก็คือง่าย คือมือเราอยู่ตรงนี้ เวลากดปุ๊บ สมมุติเจอเนินเต่ากดปุ๊บก็ขึ้นได้เลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงตรงนี้นะวงสามวง ซึ่งหวานสามารถกดบังคับได้จากบริเวณตรงนี้นะคะ กดปุ๊บ อ่า สีเหลืองเห็นไหมคะ เลื่อนไปสามารถเลือกได้ว่าเราจะตั้งข้อมูลเป็นอะไร อย่างตรงนี้ มันเป็น G-force อยู่เราก็เลือกได้ G-force Max Reset Max ใดๆนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ตอนนี้เป็น power meter เราจะมี อ่าตัวนี้หวานชอบ reduce หวานกดให้ดู นี่เนียบไหมคะ ก็คือเกลี้ยงเกลาเลยนะ ดูสะอาดสะอ้าน อันนี้มันจะขึ้นแค่เป็นตัวความเร็วอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราโชว์ให้ทุกคนดู อ่ะเรากลับไปที่ power meter ต่อ แล้วต่อมาอันขวาสุดอันนี้ อันนี้มันบอกถึง information อยู่นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกได้ค่ะ media เพลงที่ฟังอยู่ drive mode ต่างๆนะคะ ก็ปรับตรงนี้ได้หมดเลย รวมไปถึง sport chrono อันนี้จับเวลา ซึ่ง อันนี้ทุกเพื่อนๆ มันลิงก์กับตัวนาฬิกาตรงนี้ด้วยนะ คือถ้าเรากดจับปุ๊บ เซตกันนะคะ ลิงก์กันนะคะ ได้ feeling เหมือนแข่งรถเลยทีเดียว แล้วมีถึง trip navigation โอเค แต่หวานตั้งเป็น information เหมือนเดิม เพราะหวานชอบดูอันนี้นะคะ ไม่เพียงเท่านั้น จอนี้เสร็จปุ๊บ จอแสดงผลทั้งหมดอะเขามี สาม จอ นี่จอที่ หนึ่ง จอที่ สอง คือตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเล่นควบคุมสิ่งต่างๆ ได้อย่างที่ผมบอก อันนี้ drive mode ก็ปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะเอ่อ assistant นะคะ ปรับได้ trip อันนี้ไว้ดูข้อมูลตัวนี้ก็จะละเอียดหน่อยนะว่า total trip เป็นยังไง ตั้งแต่ charging เป็นยังไงนะคะ สิ่งต่างๆ ก็สามารถถึงได้ แล้ว touch screen เขาคือลื่นมากทุกคน คือ very easy to แบบใช้งานอย่างนี้ มาถึงจอนี้เป็น option นะคะ ก็คือจอฝั่ง passenger seat ค่ะ ก็เดี๋ยวเขาเรียกว่าคนรู้ใจหรือเพื่อนเราจะเหงานะคะ นั่งไปด้วยกันก็สามารถกดได้นะคะ setting ต่างๆ passenger display นะคะ brightness ใด ๆ หรือว่าข้อมูลความเร็วตอนที่เราขับเนี่ย ก็สามารถได้เหมือนกัน และอีกหนึ่งจอที่ถ้าจะไม่พูดถึงคงไม่ได้นะคะ เพราะว่าโดดเด่นอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ไม่ใช่จอแสดงผล แต่ว่าเป็นจอที่ใช้ในการควบคุม อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่ามันขึ้นเป็นแอร์ใช่ปะแล้วเวลาหวานจอดอยู่มันก็สามารถกดดูได้เลยว่าอะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วขับได้อีกกี่กิโลเมตรนะคะ อันนี้สั่งเปิดปิดต่างๆ จุดต่างๆได้ เปิดที่ชาร์จได้ซ้ายขวานะคะ อันนี้ เอ ซี Max อันนี้ชอบเวลาขึ้นรถมาแล้วก็เร่งให้มันเย็นกระทันหันซูซาวเหมาะกับเมืองไทยอยากจะให้ เอ ซี Max มีหลาย ๆ จุดในรถ โอเคนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ชอบในเรื่องการ create แล้วก็วางตำแหน่งต่างๆ ของทั้งจอแสดงผลแล้วก็จอควบคุมของเขาทำได้ลงตัวค่ะ และอีกหนึ่งอย่างทุกคนที่ถ้างบถึง budget ถึงเลือกเลยดีกว่า ระดับนี้แล้วเนาะซื้อ Porsche Taycan ก็ต้องก็ต้องได้อยู่ นั่นก็คือตัวลำโพงนะคะ Burmester เสียงดีมาก เนื่องจากรถไฟฟ้ามันเงียบใช่ไหม เราก็จะได้ยินเสียงเพลงที่มันแบบ มันวิ่งรอบรถเลยอะแล้วก็เป็นสุนทรีหู เดี๋ยวหวานเปิดให้ฟังนะ อืม แล้วก็สามารถเอ่อเพิ่ม volume ได้ สาม ที่ด้วยกันนะคะ ง่ายๆเลยก็คือนี่ บริเวณพวงมาลัยนะ เพิ่มได้ตรงนี้เลยขับรถอยู่นะคะ แค่ขยับนิดๆเดียวกับอีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงแผงควบคุมกดบวกแบบนี้ เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อยๆขึ้นนะ และที่หวานชอบสุดนะคะ ก็คือการลากขึ้นแบบนี้ อ๋อ <laughs> นี่คือเร่งเสียงนะ เวลาเบาก็ลงงี้ ชอบมากเลยทุกคน ถ้าอยากจะตั้งค่าเพิ่มนะคะ เขาปรับได้ละเอียดมาก เข้ามาที่เมนูของ Burmester นะคะ เห็นไหม มี Pure Smooth Live จะปรับ Bass ปรับ Balance Fader ใดๆ ก็คือเนี่ยได้หมดเลย Customize ได้ดีสุดๆเลยนะคะ Listening Position ประมาณนี้ เนี่ยก็ตั้งได้ที่เมนู Burmester เลยค่ะ การปรับแอร์ของ Porsche Taycan นะคะ ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่า เอ๊ะ อันเนี้ยมันคือง่ายหรือมันคือยาก มันดีหรือไม่ดียังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้สามารถเอื้อมไปปรับง่ายๆ ที่เห็นช่องแอร์อย่างนี้นะเพื่อนๆ คือไม่ได้สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ เป็นช่องแบบช่องเฉยๆ ขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะ มีแค่ลมออกมา ถ้าจะปรับต้องเข้ามาในนี้ค่ะ คือกดเมนูไปที่ climate แล้วก็นี่นะคะ ก็ต้องกดเลือกเอาว่าจะให้แอร์มันส่องมายังไงแบบไหน แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีความละเอียดนะทุกคน คือถ้าไปดูตรงด้านข้างเนี้ย มันสามารถปรับได้ จะให้มันแบบชึงอ่า มีความกระจายออก หรือว่าจะโฟกัสเป็นจุดหรือ individual คือมันปรับได้อย่างหวานอ่ะ หวานชอบอันนี้ เพราะว่าจริงๆหวานเป็นคนแอร์เป่าหน้านานๆ แล้วจะไม่ค่อยสบายนะ แต่อันนี้มันกระจายออก มันคือโอเคนะ แต่ก็อาจจะไม่ง่ายมากสำหรับบางคน เพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการสูงเหมือนกัน <laughs> ในการปรับเลื่อนนะคะ ก็แชร์มาได้นะคะว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ใช้แบบนี้แล้วโอเค หรือว่าจริงๆเราแค่เอื้อมไปเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีก็สามารถปรับได้เหมือนกัน ความดีของรถคันนี้อีกอย่างที่หวานชอบและ love มากๆเลยนะคะ ก็คือระบบ Comfort Access คือเราในฐานะเจ้าของรถนะ เราพกกุญแจรถไว้ใช่ไหมนี่ให้ดูกุญแจรถว้าแค่ถือกุญแจนี้ก็คือรู้สึกแบบภาคภูมิใจสีเดียวกับรถเลยสวยมากนะคะ comfort มากๆก็คือเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเหมือนจะขึ้นรถใช่ป่ะทุกคน รถมันก็จะมีปฏิกิริยาเหมือนแบบว่าอุ้ยเจ้าของมันมาดีใจมีการแบบเปิดไฟหน้านะคะ มีที่จับประตูอ้าขึ้น พร้อมให้เราเปิดเข้าเรียกได้ว่า welcome มากๆ เป็นความประทับใจก่อนที่จะขึ้นรถเลย เดี๋ยวตามหวานไปดูนะอ่าเห็นไหมคะ ก็คือแค่มาใกล้ๆปุ๊บเนี่ยเขาก็ welcome เราแล้ว พร้อมให้เราขึ้นรถเลยปึ๊บแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในต่อ ก็อู้ ทุกคนยังไม่ทันกดสตาร์ทรถเลยค่ะ ก็คือแค่เข้ามานั่งนะคะ เดี๋ยวหวานแค่เข้าเกียร์ D แล้วก็กดคันเร่ง รถก็จะออกได้เลยทุกคน คือไม่ต้องสตาร์ทอะไรใด ๆ มีความแบบดีอะเหมือนรถรู้เลยว่าเจ้าของมันจะมาแล้ว แล้วก็พร้อมขับออกไปเลย ซึ่งนี่เราก็คาด seat belt ก่อน เข้าเกียร์ตึ๊บ ไปได้เลยจ้า Porsche Taycan โฟร์ เอส คันนี้นะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็มีมอเตอร์มาให้ สอง ตัว แรงม้าสูงสุดที่เขาให้มาก็คือ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แต่คันนี้ก็คือมีออปชันพิเศษนั่นก็คือ Performance Battery Plus แรงม้าได้สูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบ เลยทุกคน และยัง Overboost ได้ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า บอกเลยว่าที่สุดของความวาร์ป Porsche เขารู้ใจสายวาร์ปจริงๆ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่เยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครเคยดูพวกหนังแบบยานอวกาศ หรือเวลาที่ยานมันจะ boost เพื่อวาร์ปไปอีกกาแล็กซี่หนึ่งอะ feel นั้นเลยทุกคน
Porsche Taycan โฟร์ เอส คันนี้มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ในเวลา สี่จุดหนึ่ง วินาทีค่ะ แต่ให้ความรู้สึกไม่เหมือนเวลาขับรถใช้น้ำมันปกติเลยล่ะ หรือที่หวานเรียกว่ามันวาร์ปได้นี่แหละ
รัดเข็มขัดให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหวานๆจะพาวาร์ปไปปี สองพันสามสิบ ด้วยเจ้า Porsche Taycan คันนี้ เนี่ยเป็นสิ่งที่ฮือฮามากเลยนะ เครื่องยนต์สันดาปทำไม่ได้ แต่รถไฟฟ้าอย่าง Porsche Taycan ทำได้ เดี๋ยวหวานโชว์ให้ดูค่ะ แล้วก็ จอด เสร็จแล้วนะคะ เลือกโหมดค่ะ มาที่โหมด Drive Mode ของ Sport Plus นี่ รู้สึกขึ้นมาทันที จับพวงมาลัยให้มั่นนะคะ เท้าซ้ายเหยียบเบรกมิด และเท้าขวาก็เหยียบคันเร่งมิดเช่นกันรึบ มันจะขึ้นเลยนะว่า Launch Control Activate เสร็จแล้วเราก็ปล่อยเท้าซ้าย พร้อมแล้วนะ three two one go ว้าว ว้าว รู้สึกเหมือน <laughs> ประสาทสัมผัสทั้งตัวคือตื่นนะทุกคน ว้าวจริงๆ โอ้ heart rate เท่าไหร่เนี่ย หวานหวาน นี่นะคะ ก็คือการวาร์ป ของ Porsche Taycan เครื่องยนต์สันดาปต้องอายอ่ะ โอ เอ็ม จี นี่คือเอิ่มโอ้รู้สึกข้อมูลแบบกระจาย คือวิญญาณและข้อมูลที่อยู่ในสมองนะคะ หลุดไปอยู่จุดสตาร์ทเมื่อกี้แล้วนะคะ เขาเรียกว่าแรงม้าทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัวนะคะ บวกกับ torque หกร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ทำให้เกิดการพุ่งตัวแบบเมื่อกี้นะคะ ซึ่งก็คือการวาร์ปนั่นเอง ที่ชอบมากคือการวาร์ปเนี่ย เราจะทำกี่รอบก็ได้ ไม่มีการ overheat ไม่มีผลต่อแบบเหมือนทำแล้วพอทำอีก เออความเร็วลดลงหรือว่าทำได้น้อยลงกว่าเดิมไหม ไม่เลยนะคะ จะทำกี่ครั้งกี่หนก็ได้ผลเท่าเดิม วาร์ปได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นใครที่วาร์ปบ่อย ชอบวาร์ปเอ่อคิดถึงแฟนก็วาร์ปไปหาแฟนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ <laughs> คิดว่าเหมาะมากกับ Porsche Taycan ค่ะ โอ้ทุกคนหวานๆเจอเพื่อน รุ่นใหญ่เลย ไปลงไปข้างล่างไปดูกัน จะบอกว่าที่จริงคือตามรอยแทงเอ่อตู้ชาร์จไฟฟ้ารถมานะคะ ก็มาเจอที่นี่ค่ะ แต่พอเข้ามาปุ๊บอะก็คือเจอแต่พี่ๆรถเมล์เต็มไปหมดเลย อันนี้คือรถเมล์นะคะ เป็นโดยสารประจำทางปรับอากาศพลังงานไฟฟ้า เฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอะหวานไม่เคยรู้ว่าแบบมีแบบจริงจังเยอะขนาดเนี้ย แสดงว่ารถพลังงานไฟฟ้าฮิตจริง ๆ ก็อันนี้เขาก็เอาไว้สำหรับเติมรถเมล์เท่านั้นนะคะ เยอะมากเลยทุกคนเป็นยาวแบบเข้าไปข้างในหมดเลยอะนะคะ ถึงบนตู้จะเขียนว่า electric for any car แต่ว่า only for bus here ไป เราไปหาที่อื่นจ้ะ Taycan มาพูดถึงอัตราการบริโภคน้ำมันนะคะคันนี้ <laughs> ไม่ใช่อัตราการบริโภคไฟ คันนี้โดนถามบ่อยเหมือนกันว่า เอ้ย Taycan เนี่ยขับได้กี่กิโลชาร์จครั้งหนึ่งมันตอบยากเหมือนกันนะทุกคน เพราะมันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วย อย่างใช้งานนอกเมืองในเมืองอย่างเงี้ย มันก็ต่างกันแล้วในเมืองที่รถติดๆค่อยๆขยับ ก็จะไม่กินไฟมากถูกไหมคะ ถ้านอกเมืองวิ่งยาวๆก็จะกินไฟหน่อย รวมไปถึงลักษณะของ user คนใช้เหมือนกัน อย่างหวานใช้กับคุณแม่ใช้คันนี้ก็จะขับต่างกันแล้ว ถ้าลักษณะหวานชอบแบบขับเร็วหน่อย <laughs> ในบางจุดได้ต้องมีการเร่งมีการแบบเร่งแซงอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะกินไฟมากกว่าปกติ รวมไปถึงอุณหภูมิด้วยทุกคน นี่คือเมืองไทยที่สุดของความร้อน การเปิดแอร์ก็คือเป็นอะไรที่ต้องทำ <laughs> ต้องเปิดเนาะไม่สามารถปิดแอร์ได้ อันนี้ก็มีผลมากๆเลยว่าเปิดปิดแอร์ข้างหน้าข้างหลังจะช่วย save ไฟอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวหวานทำให้ดูนะ เปิดให้ดูว่ามันแบบกินไฟมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวดูนี่นะทุกคนคือ drive mode มีผลมาก ๆ ต่อระยะทางที่เราขับได้นะคะ อย่างนี้ชึบตอนนี้เราอยู่ที่ normal นะ มาดูแบตเตอรี่ได้ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร ถ้าหวานเปลี่ยนเป็น range range นี่คือ safe สุด อ่ะ เห็นไหมคะ มันขึ้นมาอีก เอ่อ มันขึ้นมาอีกเป็น สองร้อยสิบเจ็ด ก็คือได้เพิ่มมาอีก หก โล เยอะเหมือนกันนะทุกคนโอ้ได้เพิ่มอีก สองร้อยยี่สิบห้า แล้ว ปอร์เช่บอกขอเวลาประมวลนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็คือจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะเดียวกันถ้าเกิดเราซิ่งล่ะ โหมดสปอร์ตนะคะ ตกลงแล้วนะคะ ตอนนี้ได้แค่ สองร้อยหก เท่านั้น ตกลงหลายสิบกิโลเมตรเลยทุกคน และถ้าซิ่งสุดๆ อย่าง Sport Plus Sport Plus ได้ สองร้อยหนึ่ง ทุกคน น้อยไปกันใหญ่ไม่เป็นไร ก็คือเพื่อความซิ่ง อย่างเงี้ย ก็คือ Drive Mode จะมีผลมากๆต่อระยะทางที่เราขับได้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูกันนะคะ ก็คือในเรื่องของแอร์ค่ะ ที่บอกว่าความร้อนมันมีผลเนาะ อากาศข้างนอกยิ่งร้อนเนี่ยก็ทำให้เรายิ่งอยากเปิดแอร์เย็นใช่ไหมคะ เปิดแอร์เย็น เปิดแอร์แรงนี่มีผลมาก เดี๋ยวหวานจะลองปิดแอร์ดูนะคะ ดูตัวเลขตรงนี้นะคะ สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร เหลือ เพิ่มเป็น สองร้อยสามสิบสี่ เพิ่มขึ้นอีกแบบเยอะเหมือนกันทุกคน ก็คือเปิดกระจกขับรถนี่ <laughs> ได้เพิ่มอีก ยี่สิบ กว่ากิโลเลยนะคะ แต่ว่าเราคงจะไม่ไหว เนี่ยค่ะ มันก็จะขึ้นอยู่กับหลักๆเลยคือลักษณะของการขับโหมดต่างๆ Drive Mode รวมไปถึงอุณหภูมิด้วยค่ะ ลึกซึ้งกว่านั้นนะคะทุกคน โปรไฟล์ของล้อก็มีผลต่อการกินไฟนะ ลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Porsche ดูได้ แล้วเลือกโปรไฟล์ล้อที่ต่างกัน มัน save ไฟกินไฟต่างกันมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบใกล้ตัวเนี่ยก็เหมือนล้อจักรยานนะทุกคน จะเห็นว่ามีแบบโปรไฟล์ขอบสูง ขอบเตี้ย บางอัน aero บางอันแบบต้านลมสุดๆ เหมือนเวลาเราขี่บางอันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันส่งอ่ะ มันช่วยในการแบบ save พลังงานเรามากๆเลย อันนี้ก็จะช่วย save เรื่องการกินไฟนะคะ รวมไปถึงหน้ายางก็มีผลเหมือนกัน คือหน้ายางกว้างสัมผัสกับพื้นเยอะ ก็ยิ่งมีแรงเสียดทาน มันก็จะแบบกินไฟเยอะกว่าเนาะ แต่ถ้าอย่างที่หวานไป test ดูอย่างเงี้ยนะคะ อย่างยางของมิชลินเนี่ยที่เขามียางของรถ อี วี โดยเฉพาะด้วยเนี่ยหวานแบบประทับใจมาก คือเขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ ยางของเขาเนี่ยคือเงียบแบบเป็นอะคูสติกแบบเงียบๆเลยนะคะ รวมไปถึงมีความคงทนมาก เพราะรถ อี วี เนี่ยมันจะหนักกว่าปกติ เพราะมันมีแบต ยางมันก็ต้องทนมากเหมือนกัน ก็ไป test มาแล้วที่อาบูดาบีนะ happy มากๆเลย เพื่อนๆ คะ Porsche Taycan นะคะ เป็นรถไฟฟ้าล้วนไม่กี่รุ่นที่มีจุดชาร์จไฟทั้งสองฝั่งนะ และวิธีเปิดเขาก็เก๋มาก เดี๋ยวหวานทำให้ดู นี่อย่างกับยานอวกาศ เปิดรับผู้โดยสารนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็น ดี ซี นะคะชดา ก็ไหนๆเราจอดตรงจุดชาร์จ อี วี แล้ว เดี๋ยวเรามาชาร์จกันเลย มาเติมไฟให้กันดีกว่าค่ะชึบอ๋อ ต้องมีความแข็งแรง ปึ๊บ อ่ะ มาดูฟังก์ชันที่เกิดมาเพื่อคนไทยดีกว่านะทุกคน นั่นก็คือ Smart Lift ด้วยความที่บ้านเราถือว่าเป็นประเทศที่มีหลังเต่าเยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้นะคะ น่าจะมีเป็นล้านทั่วไทย <laughs> น่าจะเป็นเพราะเรารักสัตว์นะอะใดๆ ฟังก์ชันนี้มันจะช่วยยกระดับของรถเนี่ยให้สูงขึ้นได้ เท้าความก่อนว่าเอ่อ Taycan นะเป็นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เขาจะอยู่ด้านล่างทุกคน เพราะฉะนั้นความกังวลเรื่อง ground clearance เนี่ยจะสูงมาก อย่างเช่นนี้เป็นต้น อันนี้คอสะพานซึ่งหักเวอร์ <laughs> เหมือนเป็นคอสะพานดักรถอะแป๊บนึงนะปึ๊บ โอเค กลับมามีสติพูด โอเค ซึ่ง Smart Lift เนี่ยนะคะ เขาสามารถยกได้ สี่ ระดับเลยนะ แต่ละระดับเนี่ยก็จะสูงขึ้นอย่างละเซนเซนเซน โดยรวมแล้วข้างหน้าจะยกได้ สาม เซน และด้านหลังก็ สามจุดห้า เซน ซึ่งหวานว่า เฮ้ย มันกำลังโอเคเลยนะ ถ้าเกิดบ้านใครมีหลังเต่าสูงหน่อยก็ลอง test ดูนะคะ ขับ Taycan แบบยกสูงสุดแล้วบอกหน่อยว่าพ้นไหม นี่เดี๋ยวหวานจะทำให้ดูนะว่ามันปรับขึ้นยังไง หุยเจอน้องวรนุช Smart Lift น่าจะไม่ช่วย น้องตกใจแล้ว โอเคปะโอเค โอเค เห็นไหม เราจะเจอสิ่งที่ไม่คาด นอกจากหลังเต่าแล้วเมื่อกี้ก็คือ มีวรนุชเดินตัดหน้าด้วยนะ สงสัยอยากมาดู Smart Lift ว่าทำยังไงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหวานจะทำให้ดูว่าปรับขึ้นได้ยังไงบ้าง เราก็เข้ามาที่ตัวรูปรถนะคะ เสร็จแล้วจะเห็นว่ามี chassis height นะคะ ตอนนี้มันเป็น lowered อยู่นะคะ ที่บอกว่ามีสี่ระดับอันนี้ ก็เราจะแบบเป็นเตี้ยสุดเพื่อข้ามหลังเต่า ไม่ใช่พูดเล่น <laughs> เสยสิครับ ก็ต้องปรับไปลิฟต์นะ ก็คือสูงสุดอะกดแล้วนะ ชืบความ smart อีกอย่างหนึ่งทุกคน ขึ้นมาสิลูก อ่า นี่ค่ะ มัน save ได้นะ คือถ้าเราผ่านหลังเต่านี้ประจำเอาหวานกด save ก่อน เวลาเราผ่านจุดนี้อีกอะทุกคน มันก็จะลิฟต์ขึ้นเองชะดา ดีมากเลยอะเพราะว่าคือบางครั้งเราก็เนาะฟังเพลงหรืออาจจะคิดเรื่องงานอยู่ เรียกได้ว่าไม่มีสติ คือมีสติขับรถ แต่อาจจะไม่ได้แบบทันระมัดระวังหลังเต่านะ การ save ตัวเนี้ยก็คือบันทึกไว้เลยจ้ะว่าตรงนี้มีหลังเต่าที่ฉันจะต้องขึ้นสู่จุดสูงสุดนะ จะได้ไม่ไปครูดมัน Smart Lift อีกอย่างที่หวานชอบมัน easy access ค่ะ คือสมมุติเราเห็นหลังเต่าข้างหน้าแล้ว เอ้ย จะไปกดเข้าเมนู ไม่ทันแล้วกดนี่เลยค่ะ ตรงนี้ ชึบ ง่ายมากอยู่แค่ด้านหน้านี้เลยนะคะ สัมผัสเดียวก็ลิฟต์ขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีไฟกระพริบ อ่ะ กระพริบเสร็จแล้ว แสดงว่าอันเนี้ยขึ้นสุดแล้ว ก็จะสามารถขับได้อย่างสบายใจ ไป ลุย วืบ แต่จะบอกว่าถ้าอยู่ที่ความสูงลิฟต์นะทุกคน ความเร็วอ่ะมันต้องไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่งั้นมันจะปรับอัตโนมัติลงมาที่ lowest นะคะ คือเฉพาะในหมู่บ้านคือ save หลังเต่าเยอะมากเลยทุกคน อันไหนสูงคือกด save หมดเลยนะคะ มันก็จะอัตโนมัติว่าเออเดี๋ยวลิฟต์เดี๋ยวลิฟต์นะ ก็อย่าลืมว่าห้ามขับเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจ้ะ อีกอย่างที่ชอบของ Porsche Taycan มากๆนะคะ ใครที่ขับรถไฟฟ้าแล้วจะห่วงว่าแบบ เอ้ย มันจะเงียบขับไปไม่รู้สึกเร้าใจ ไม่มีเสียงบึ้นบึ้นบึ้นเหมือนเครื่องยนต์ ไม่เป็นไรเลย ขอแค่คุณมีตังค์นะ ซื้อ option นี้เลยค่ะ Electric Sport Sound On ลองฟังดูนะ มันจะเป็นเสียงแบบวืดมาต่ำๆหน่อย ว้า ได้ยินกันไหมเพื่อนๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะขับให้ฟังกันนะคะ ก็ลองดู แต่อันนี้คือชอบมากหวานเปิดแล้วหวานไม่อยากจะปิดเลย ไป อ่า เหมือนหนังเรื่องทรอนนะทุกคน ที่พระเอกขี่มอไซค์แล้วมีเสียงอย่างเงี้ย มันใช่เลยอะ <laughs> นี่นะคะ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวลองแบบไม่มีให้ดูนะคะ อ่ะ ปิดก่อน ฟึบ นี่ก็จะได้ความเงียบสงบขึ้นมาทันที แต่ให้ recommend นะ หวานว่ามีอ่ะดี หวานชอบ <laughs> แล้วมันทำให้แบบเหมือนมันเพิ่มอรรถรสแบบเซนส์ของเราอ่ะ จริงแล้วประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ นอกจากที่คนขับจะได้รู้สึก feel good แล้วนะคะ ก็คือ เอ่อ คนข้างนอกเนี่ยก็จะได้ยินด้วย เพราะว่ารถไฟฟ้ามันเงียบมากเลยทุกคน ขับไปทีไรนะ ขับเข้าซอยนี่คือขนาดหมายังไม่หลบเลยอะ หมาคิดว่าแบบไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่ามันเงียบมาก อันเนี้ยก็ปลอดภัยสำหรับคนที่เดินท้องถนน หรือว่าเวลารถไฟฟ้าไปใกล้ๆใครคนจะได้แบบคอยระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ ก็เป็น option ที่เชียร์ค่ะ ว่าเพิ่มเถอะ ดีจริงๆ ข้อดีอีกอย่างนึงเลยนะคะ เวลาเข้าเมืองไปตามห้างต่างๆเนี่ย นี่คือรถ Porsche เพราะฉะนั้นจอด supercar ได้แน่นอน แล้วหวานว่านะ Porsche Taycan น่าจะเป็นรถไฟฟ้าแค่คันเดียวเท่านั้นที่จอด supercar ได้ เพราะฉะนั้นไป เราไปลุยพื้นที่สีแดงกันดีกว่า อืม
ยินดีต้อนรับค่ะ กรุณารับบัตร ยินดีต้อนรับค่ะ
เนี่ยคะจะไม่ให้รักได้ยังไง ใช่ไหม เข้าห้างก็คือแทบจะเป็นบ้านหลังที่สอง อ่ะหลังที่สามก็ได้ เพราะว่า บ้านหลังที่สองน่าจะเป็นสนามปั่น นี่ก็จอดข้างเพื่อนๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะ นอกจากที่เวลาเข้ารถเราก็ออกตัวโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทแล้วนะ ง่ายมาก เวลาออกก็ง่ายเหมือนกัน แค่เข้าเกียร์ P หยิบกุญแจแล้วเดินออก จากนั้นก็ล็อกรถนะคะ จะกดบริเวณที่จับก็ได้หรือว่ารีโมทก็ได้ เสร็จแล้วรถเขาก็จะดับเครื่องแล้วก็ล็อกให้เราเลย เสร็จสรรพเลยค่ะ อยากจะบอกว่าคันนี้นะ อย่างที่หวานบอกไว้ว่า Porsche Taycan รู้งี้ซื้อนานแล้ว รู้งี้ซื้อนานแล้วจริงๆทุกคนคือมันเป็นรถที่ดีมากๆ อย่างแรกเลยนะคะ ขับดีมาก คือแทบจะทำให้หวานลืมแบบรถที่เป็นรถยนต์ทั่วไปไปเลยนะ เป็นรถไฟฟ้าที่ขับดีมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการเข้าโค้ง สมรรถนะนะคะ หวานว่าด้วยความเป็นรถไฟฟ้าด้วยอะแบตมันอยู่ที่พื้นแบบข้างล่างอะค่ะ มันก็เลยมีความหนัก แล้วมันก็ กดอยู่กับพื้นนะทุกคน กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความ effortless ของเขาเหมือนคนเก่งที่ไม่ต้องพยายาม ขับดีโดยที่แบบไม่รู้สึกว่า โอ้โห เราต้องใช้ทักษะเยอะแยะในการ handling รถนะคะ ไม่เลยค่ะ ขับดีขับง่ายมาก อย่างที่สองเลยนะคะ ก็คือใช้งานดี อันเนี้ยเหมือนคนรู้ใจใช้งานดีว่าจะเป็นอย่างแรก Smart Lift หลังเต่าเป็นล้านของเมืองไทยก็มาเลยค่ะ รับรองว่าผ่านได้แน่นอนนะคะ Smart Lift ที่คิดมาแล้วสำหรับ user หรือผู้ใช้โดยเฉพาะให้เหมาะกับสภาพถนนนะคะ รวมไปถึงพวก easy access ที่เราสามารถขึ้นรถแล้วก็ ออกไปได้เลยโดยที่ไม่ต้อง start รถ คือเหมือนรถมันคิดมาให้แล้วว่าด้วยความรวดเร็วเนี่ย รถไฟฟ้ามันทำอะไรให้ได้บ้าง แล้วเข้ามาก็คือแอร์เย็นอ่ะทุกคนมันเปิดไว้ให้แล้วด้วยเหมาะมากกับเมืองไทยนะคะ และอย่างสุดท้ายอันเนี้ย มันเป็นเหมือนความภาคภูมิใจด้วย เหมือนเรามีแฟนหล่อๆ คือเขาอะหน้าตาดีมาก ขับไปไหนก็มีแต่คนทักคนชมนะคะ ซึ่งหน้าตาดีได้ขนาดนี้เราก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องใช่ไหม จริงๆแล้ว Porsche Taycan อะเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ เจ็ด ล้านกว่าๆ แต่ก็สามารถแต่งออปชั่นได้แบบ เต็ม steam อย่างคันนี้ค่ะ แต่งไปแต่งมาก็ สิบ ล้านนะทุกคน อย่างแรกเลยที่เห็นถ้าเป็นด้านนอกนะคะ จะเห็นว่าสีของเขาสวยมาก เป็นสีพิเศษนะคะ ก็คือสี crayon สวยมาก ส่วนล้อของคันนี้นะ ก็เป็นล้อลายพิเศษ ชื่อว่าล้อ Mission E ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งล้อตัวนี้นะก็จะสี matching กับตัวรถเลย นั่นก็คือสี crayon นั่นเอง และล้อนี้ สองแสนห้าหมื่น นะจ๊ะ จะสั่งแค่ล้อนี้ไม่ได้ มันต้องมาคู่กันเขาบังคับเลย นั่นก็คือผ้าเบรก พี เอส ซี บี นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมของ Porsche ค่ะ เขาเคลมเลยนะว่าของเขาเนี่ยเบรกได้ดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงลดพวกคราบฝุ่นที่มันจะเกาะดำๆทำให้ดูแบบอีดู ดูชาติตระกูลไม่ดีเนี่ยลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผ้าเบรกเนี่ยไม่ก่อให้เกิดฝุ่น ล้อก็จะสะอาดสวยนิ้ง เพราะฉะนั้น matching กันค่ะ เป็น image ของ Porsche เขาเลย เบรกนี้ก็ไม่ได้ถูกนะจ๊ะ สองแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นทั้งล้อและเบรกก็รวมกัน ห้าแสน ไปเลยจ้า คันนี้มากับชุดแต่ง Sport Design Package จะเห็นว่าข้างนอกมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะ คือหล่อมาแต่ไกลเลยดูแบบโฉบเฉี่ยวมาก ต่างจาก Taycan คันอื่น ด้านในนะคะ อันนี้คือ Leather Two Tone Package เห็นแบบนี้ นี่คือหนังนะทุกคน เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ ก็จ่ายไปเลยค่ะ สองแสนห้าหมื่น จะได้แบบนี้เลย ได้ feel Luxury มาก ๆ เวลาขับ ไฟหน้าคันนี้ก็ยังเป็น พี ดี แอล เอส Plus สี Glacier Ice Blue นะ ก็สวยมาก คือมองเหมือนมันหลงเข้าไปเลยทุกคน เหมือนเราได้จ้องตาของแบบฝรั่งตาสีฟ้าๆ แล้วก็โดนดึงดูดเข้าไปเลย
ก็โดนดึงดูดเข้าไปเลย
และนี่ค่ะก็ให้ความรู้สึกโปร่งมากๆ หวานชอบ เป็นคนชอบแบบหลังคาที่เป็นแก้วอยู่แล้วนะ ของ Porsche เขาเรียกว่า Panoramic Roof ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนมีแสงเข้าอะไรเงี้ยนะ
มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมหวานๆถึงบอกว่ารถ Porsche Taycan รู้งี้ซื้อนานแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปค ราคาและโปรโมชั่น ติดต่อสอบถามกับ Setpoint ได้ที่เบอร์ฮอตไลน์หรือสะดวก add Line ตามนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดตอนหน้าหวานๆไปก่อนละค่ะ บาย